สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง NKR สปอยหนังกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และในคลิปนี้นะคะจะเป็นการสปอยหนังเรื่องราวสุดหลอนของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอได้จองบ้านเช่าเอาไว้ แต่ทว่าเมื่อเธอไปถึงแล้วกลับพบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถูกจองซ้ำกับชายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม เธอเลยต้องจำใจพักอยู่กับชายคนนั้น ก่อนที่เหตุการณ์แปลกๆจะเกิดที่บ้านหลังนั้น และมันก็ทวีความเลวร้ายมากขึ้น โดยที่คุณแทบจะไม่มีทางเดาพล็อตหนังได้เลย แล้วเรื่องราวของหนังจะหลอนและน่าติดตามขนาดไหนตามไปรับชมสปอยเรื่องนี้กันเลยค่ะ กับเรื่อง barbarian สองพันยี่สิบสอง ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลย หนังเปิดมาที่เทสนางเอกของเราค่ะ เธอเดินทางมาจากต่างเมือง แล้วก็มาพักบ้านเช่าหลังหนึ่ง ที่เธอจองเอาไว้ล่วงหน้า แต่พอเธอมาถึงเธอก็ต้องหงุดหงิดทันที เพราะเธอเนี่ยหากุญแจบ้านไม่เจอ เธอจึงรีบโทรไปหาคนให้เช่า เพื่อจะถามว่ากุญแจเนี่ยมันอยู่ที่ไหน แต่เขาก็ไม่รับสาย เธอจึงตัดสินใจที่จะไปพักที่อื่นก่อน ในระหว่างที่กำลังจะสตาร์ทรถ จู่ๆสายตาของเธอเนี่ยก็เหลือบไปเห็นแสงไฟจากในบ้าน เธอเลยเดินไปกดกริ่งที่หน้าบ้าน แล้วสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งได้เปิดประตูออกมา ซึ่งเขาคนนี้ก็หล่อเหลาเอาการเลยค่ะ เขาคนนี้มีชื่อว่าคิส หลังจากนั้นเธอก็ได้ถามว่านี่ใช่บ้านเลขที่ สี่เจ็ดหก หรือเปล่า ทางด้านคิสก็บอกว่าใช่ เทสเลยถามต่อว่าคุณมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ยังไง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยฉันได้จองมันเอาไว้ เธอพูดไปพร้อมกับยื่นหลักฐานให้ดู แต่คิสก็บอกว่าเขาก็จองบ้านหลังนี้มาเหมือนกัน แล้วเขาก็มีหลักฐานทุกอย่างเหมือนกันด้วย เมื่อเทสได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้ทันทีว่าเธอน่ะถูกนายหน้าหลอกเอาเสียแล้ว ซึ่งแถวนั้นมันเปี่ยว แล้วก็ดึกมากแล้วด้วย แถมตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอีก คิสจึงได้ชวนเธอเข้ามาในบ้าน แต่เธอนั้นก็ไม่ค่อยจะไว้ใจคิส ด้านคิสเขาก็ชงชามาให้เธอ เธอก็ไม่ยอมดื่ม เพราะกลัวว่าคิสเนี่ยจะใส่อะไรให้เธอกิน ต่อมาเทสก็ได้ค้นหาห้องพักแถวๆนั้น เธอติดต่อไปหลายๆที่ แต่ก็ไม่มีห้องว่างเลย แล้วคิสก็บอกว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยมีการจัดประชุมอยู่แถวนี้ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ห้องพักเต็มก็ได้ คิสจึงเสนอให้เธอเนี่ยพักที่นี่ก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเลย เทสจึงต้องจำใจทำตามข้อเสนอของคิส แล้วเขาก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการให้เธอเนี่ยเข้าไปนอนในห้องนอน ส่วนตัวเขาจะนอนที่โซฟาข้างนอกเอง และในขณะที่เทสเอาของไปเก็บในห้องนอน เธอก็บังเอิญไปเจอกับกระเป๋าสตางค์ของคิส ด้วยความที่ระแวงในตัวคิส เธอจึงแอบถ่ายรูปบัตรประชาชนเขาไว้ จากนั้นคิสก็ได้ชวนเธอมานั่งคุยกัน เพื่อที่จะทำความรู้จักกันมากกว่านี้ ซึ่งในตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่น่ากลัวอย่างที่เธอคิดเลย เธอจึงยอมเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตให้กับเขาฟัง โดยที่ทั้งสองนั้นเนี่ยก็ดื่มไวน์ไปด้วย แต่พอมันเริ่มเมา เทสเธอก็ได้ขอตัวไปนอน และแล้วเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอเห็นว่าประตูห้องมันถูกเปิดเข้ามา เธอจึงพยายามมองหาว่าใช่คิสหรือเปล่าที่เป็นคนเปิดเข้ามา แต่เธอก็ต้องงง เมื่อเธอเห็นว่าคิสเนี่ยนอนอยู่ที่โซฟา เธอจึงไปปลุกเขาเพื่อถามว่าเป็นคนเปิดประตูหรือเปล่า แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเปิด เทสที่พยายามไม่คิดมาก เธอเลยกลับเข้าไปในห้องนอน แล้วเธอก็ล็อกประตูเอาไว้อย่างดี ในเช้าวันต่อมาค่ะ ขณะที่เทสกำลังจะออกไปสัมภาษณ์งาน เธอก็เห็นว่าคิสเนี่ยได้เขียนโน้ตเอาไว้ ว่าเขาออกไปทำธุระและช่วงเย็นเนี่ยถึงจะกลับมา เธออ่านโน้ตพร้อมกับอมยิ้มไปด้วย เหมือนว่าเธอนั้นแอบมีใจให้กับคริสไปแล้ว ขณะที่เธอจะเดินไปขึ้นรถ เธอก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอเห็นว่าบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยบ้านร้างที่ดูน่ากลัวเอามากๆ แล้วฉากก็ตัดไปที่เทสหลังจากสัมภาษณ์งานเสร็จแคทเธอรีนคนที่สัมภาษณ์เธอก็ได้ถามว่าแล้วเธอพักอยู่ที่ไหน เทสก็บอกว่าเธอพักอยู่ที่ไบมอร์แคทเธอรีนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามเทสว่าคุณล้อเล่นหรือเปล่าที่ไบมอร์เนี่ยมันอันตรายมากนะ คุณไม่ควรจะอยู่ที่นั่นเลย แต่เทสก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียว พอพูดจบพวกเธอก็แยกย้ายกัน แต่ในวันนั้นเทสก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ เธอเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งสภาพเหมือนชายเล่ร่อน ได้วิ่งตรงเข้ามาหาเธอที่บ้าน โชคดีที่เธอปิดประตูและล็อกเอาไว้ได้ทัน ต่อมาเทสเธอได้ไปเข้าห้องน้ำแต่เธอก็เห็นว่าทิชชู่มันหมด แล้วเธอก็พบว่ามีทิชชู่ที่ถูกวางอยู่ในห้องใต้ดิน จากนั้นเธอก็ลงไปเอา แต่จู่ๆประตูห้องเนี่ยดันล็อกเอง เธอจึงติดอยู่ในนั้น จะโทรไปขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ เพราะเธอลืมเอาโทรศัพท์เข้าไปด้วย เธอเลยใช้เวลานี้ลองเดินสำรวจรอบๆห้อง เพราะเดี๋ยวคริสก็จะกลับมาและก็มาเปิดประตูให้เธอ จากนั้นเธอก็บังเอิญไปเจอกับประตูที่เป็นทางไปสู่ห้องลับ สภาพห้องเต็มไปด้วยกลิ่นอายความเก่าและความน่าสยดสยอง เมื่อเธอได้เห็นแบบนั้นเธอก็รู้สึกกลัว และตอนนั้นเองคริสก็ได้กลับมาที่บ้านพอดี เขาจึงได้เปิดประตูให้กับเธอ พอเธอได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเขาฟัง แต่เขาเนี่ยกลับไม่เชื่อ เพราะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆเลย ด้านเทสเธอก็ยืนยันว่าที่นี่เนี่ยมันมีห้องลับจริงๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นคริสเลยขอลองเข้าไปดู ซึ่งตอนนั้นเขาก็ให้เธอเนี่ยรออยู่ข้างบนเผื่อประตูมันล็อกขึ้นมา เธอจะได้ช่วยเปิดให้เขา จนเวลาผ่านไปสักครู่ ทุกอย่างก็เงียบสนิทไปเลย เทสที่เห็นว่าคริสเนี่ยหายไปนาน เธอจึงพยายามตะโกนเรียก แต่คริสก็ไม่ตอบกลับมาเลย เธอเลยตัดสินใจเดินลงไปตามหาเขา และพอไปถึงที่นั่น เธอก็พบว่าถัดจากห้องลับ มันมีบันไดที่สามารถเดินลงไปสู่อุโมงค์ขนาดใหญ่ได้ และเธอก็ได้พบกับคริส คริสที่ดูหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ตัวเขาสั่นไม่หยุด ในตอนนั้นเขาพูดไม่รู้เรื่องเลย แต่พอจับใจความได้ว่าที่นี่มีคนอื่นอยู่ด้วย พูดยังไม่ทันขาดคำ จู่ๆไอ้ตัวประหลาดก็ได้พุ่งเข้ามาจัดการกับคริสจนเขาตาย เทสที่ไม่รู้จะทำยังไง เธอได้แต่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้น แล้วฉากก็ตัดมาที่ เอ เจ หนุ่มคาสโนวาที่ตอนนี้กำลังตกอับเพราะถูกฟ้องล้มละลายทางธุรกิจ เขาจึงต้องจำใจกลับมาอยู่บ้านที่ไบมอร์ ซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยก็คือบ้านที่คริสกับเทสอาศัยอยู่นั่นเอง พอเขามาถึงก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นว่าสภาพในบ้านทำไมมันเหมือนยังมีคนอาศัยอยู่ ทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ วางอยู่มากมายอย่างเกะกะ เขาจึงโทรไปถามกับนายหน้าว่าทำไมถึงไม่ส่งแม่บ้านมาทำความสะอาดให้เขา แต่นายหน้าก็บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้นานแล้ว แล้วก็ตอบกลับเขาอีกว่าทำไมเจ้าของบ้านไม่ทำเองล่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของนายหน้า จากนั้น เอ เจ เขาก็ไม่ทำความสะอาดอะไรเลย เขาทนอยู่ในบ้านทั้งๆที่มีข้าวของของคนอื่น และในขณะที่เขากำลังนั่งดื่มน้ำชา จู่ๆเขาก็เห็นกุญแจรถของเทส เขาเลยเชื่อว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยต้องมีคนอยู่อย่างแน่นอน เอ เจ เขาเลยลุกไปเดินสำรวจดูร รอบๆจนไปพบกับห้องใต้ดินเขาก็คิดอะไรบางอย่างออก เอเจได้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลเพื่อที่จะประกาศขายบ้านหลังนี้ซึ่งบ้านที่มีห้องใต้ดินเนี่ยก็จะขายได้ราคาสูงอีกด้วยจากนั้น เอเจก็บังเอิญไปพบกับอุโมงค์ที่มีแสงไฟลอดออกมาพอเขาเดินเข้าไปดูเขาก็เห็นว่าเป็นห้องที่สกปรกมากในนั้นมีทีวีขนาดเล็กที่กำลังเปิดวิธีการให้นมลูกและในจังหวะนั้นเองเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเขาจึงพยายามมองหาว่าใช่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือเปล่าแต่สิ่งที่เห็นเต็มๆสองตาเนี่ยมันทำให้เขากลัวจนแทบจะช็อกเมื่อเขาเห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับตัวประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวเดินตรงเข้ามาทางเขาเขาจึงใส่เกียร์หมาวิ่งหนีแต่วิ่งไปได้แป๊บเดียวเขาก็ตกลงไปในหลุมที่ไอตัวประหลาดเนี่ยได้ทำเอาไว้และในตอนนั้นเขาก็ได้พบกับเทสที่ถูกจับมาขังก่อนหน้านี้แล้วเธอก็บอกให้เขาเนี่ยใจเย็นๆถ้าไม่ทำตามที่มันบอกมันจะโกรธเหมือนไอตัวประหลาดเนี่ยมันแค่ต้องการเลี้ยงเราให้เหมือนกับลูกสักพักไอตัวประหลาดก็ได้ยื่นขวดนมลงมาเทสจึงบอกให้เอเจเนี่ยกินกินไปซะไม่อย่างนั้นพวกเราจะไม่รอดแต่เอเจเขาก็ไม่ยอมกินไอตัวประหลาดจึงได้ลากเขากลับเข้าไปในห้องเพื่อที่จะให้เขากินนมสดๆจากเต้าของมันเอเจที่เห็นแบบนั้นเขาก็สะอิดสะเอียนจนอยากจะอ้วกทางด้านเทสก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเอเจยังไงเธอเลยใช้โอกาสนี้วิ่งหนีออกมาข้างนอกไอ้ด้านตัวประหลาดเมื่อรู้ตัวว่าเทสกำลังจะหนีมันก็รีบตามมาเพื่อที่จะจับเธอแต่ก็โชคดีที่เธอเนี่ยสามารถหนีออกมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็คือชายเล่ร่อนที่เธอเคยวิ่งหนีนั่นเอง ย้อนกลับไปในวันนั้นชายเล่ร่อนคนนี้เนี่ยเขาพยายามจะมาเตือนเธอว่าไม่ให้เข้าไปในบ้านหลังนี้แต่เธอเนี่ยดันเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะมาทำร้ายเธอต่อมาเทสก็ได้บอกว่าในบ้านเนี่ยยังมีผู้ชายอยู่อีกคนพวกเราเนี่ยต้องกลับไปช่วยเขาแต่ชายเล่ร่อนก็ปฏิเสธเขาบอกว่าไอ้ตัวประหลาดเนี่ยมันโหดเกินไปเธอจึงบอกชายเล่ร่อนไปว่างั้นคุณโทรแจ้งตำรวจให้หน่อยแต่ชายเล่ร่อนเนี่ยเขาก็ไม่มีโทรศัพท์เขาเลยบอกว่าถ้าอยากจะโทรเนี่ยให้เธอเดินไปที่มินิมาร์ทหน้าหมู่บ้านทางด้าน เอ เจ ตอนนี้เขาก็พยายามจะหาทางหนีเขาก็เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับห้องห้องหนึ่งซึ่งในห้องเนี่ยก็เต็มไปด้วยขยะแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือในนั้นเนี่ยมีชายแก่ที่กำลังนอนอยู่ เอ เจ ก็ได้ถามชายแก่ว่าเขาเป็นใครและทำไมถึงมาอยู่ที่นี่แต่ชายแก่นั้นเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรจังหวะเดียวกันนั้นเอง เอ เจ ก็เหลือบไปเห็นวิดีโอที่ชายแก่เนี่ยกำลังดูอยู่ซึ่งมันก็คือคลิปที่เขากำลังทรมานผู้หญิง เอ เจ เขาก็รับไม่ได้เขาจึงถามด้วยความโมโหว่าแกเป็นใครกันแน่แต่ชายแก่เขาก็เงียบเหมือนเดิมแต่แล้วจู่ๆเขาก็เอาปืนขึ้นมายิงตัวเองตายต่อหน้าต่อตาของ เอ เจ ทำเอา เอ เจ เนี่ยช็อกจนแทบสติหลุดตัดฉากมาที่เทสตอนนี้เธอก็ได้โทรไปแจ้งกับตำรวจและพอตำรวจมาถึงเธอก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับตำรวจฟังแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อเธอเพราะพวกเขาเห็นว่าเธอเนี่ยเนื้อตัวสกปรกมอมแมมมากคล้ายกับพวกขี้ยาและเธอเนี่ยก็ไม่มีบัตรประชาชนมายืนยันตัวตนอีกด้วยตกดึกคืนนั้นเองเทสก็ตัดสินใจทุบกระจกเข้าไปในบ้านเธอได้คว้าเอากุญแจรถแล้วจะรีบขับรถออกไปแต่ในตอนนั้นไอ้ตัวประหลาดเนี่ยก็โผล่มาพอดีเธอจึงเหยียบรถพุ่งใส่เข้าที่ตัวมันอย่างแรงจากเหตุการณ์นี้เธอก็คิดว่ามันน่าจะตายไปแล้วเธอเลยจะเข้าไปช่วย เอ เจ ออกมา แต่ด้วยความซวย เธอนั้นถูก เอ เจ ยิงปืนใส่ เพราะ เอ เจ คิดว่าเธอเนี่ยเป็นไอตัวประหลาด แต่โชคดีที่เธอยังไม่ตาย พอ เอ เจ ได้เห็นแบบนั้น เขาก็รีบพยุงตัวของเธอออกมาข้างนอกบ้าน และเทสก็เห็นว่าไอตัวประหลาดที่โดนรถชนเนี่ยมันได้หายไปแล้ว เทสและ เอ เจ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากชายเล่ร่อน เอ เจ ก็เลยถามว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายเล่ร่อนก็เล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนแฟรงค์เจ้าของบ้านคนแรกเขาเป็นโรคจิตที่ชอบจับผู้หญิงมาทรมานกักขังหน่วงเหนี่ยวและขืนใจผู้หญิงจนตั้งท้อง พอคลอดลูกออกมาเขาก็ขืนใจลูกต่อจนเกิดเป็นการกลายพันธุ์อย่างที่เห็น เอเจที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เข้าใจเลยว่าสาเหตุที่แฟรงค์ยิงตัวเองตายอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไปรู้ความจริงเข้าก็ได้และด้วยความสงสัยเทสเลยถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าไอตัวประหลาดเนี่ยจะไม่ตามพวกเธอออกมาชายเล่ร่อนก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานสิบห้าปีแล้วไอตัวประหลาดเนี่ยมันไม่เคยออกจากบ้านหลังนั้นเลยแต่พูดยังไม่ทันขาดคำไอตัวประหลาดมันก็พังกำแพงเข้ามาแล้วมันก็ฉีกร่างของชายเล่ร่อนเป็นชิ้นๆเมื่อเห็นแบบนั้น เอเจก็เตลิดรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดเพราะไม่สนใจเทสเลยว่าเธอจะเป็นตายร้ายดียังไงพอเขาขึ้นไปบนแท้งน้ำได้เทสจึงบอกให้ เอเจเนี่ยเอาปืนออกมาป้องกันตัวแต่ด้วยความกลัวก็ทำให้เขาหล่นและทำปืนหลุดมือและเขาก็เห็นว่าเทสเนี่ยได้รับบาดเจ็บเธอไม่น่าจะรอดเขาจึงผลักเธอลงมาข้างล่างกะว่าจะให้เธอเนี่ยเป็นตัวล่อเพื่อที่เขาจะได้หนีไปคนเดียวแต่เมื่อไอตัวประหลาดเนี่ยมันได้เห็นว่าเทสเนี่ยถูกจับโยนลงมามันที่คิดว่าเทสเนี่ยเป็นลูกเพราะว่าเทสเคยกินนมของมันมันจึงรีบพุ่งลงมาช่วยเธอเอาไว้พอเอเจได้ลงมาถึงข้างล่างเขาก็เห็นว่าเทสยังไม่ตายเขาจึงเสแสร้งทำเป็นขอโทษเอเจบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแต่กรรมก็ตามสนองทันทีเมื่อจู่ๆไอตัวประหลาดมันได้ฟื้นขึ้นมาแล้วมันก็จัดการกับเขาจนตายจากนั้นไอตัวประหลาดเนี่ยก็จะพาตัวเทสกลับไปที่บ้านหลังเดิมทางด้านเทสเมื่อเธอรู้สึกตัวเธอก็ควานหาอาวุธแล้วก็ไปเจอกับปืนที่หล่นอยู่ข้างๆเธอจึงรีบหยิบปืนขึ้นมาและจะยิงไอตัวประหลาดซึ่งมันก็เหมือนจะรู้ตัวว่ามันกำลังจะตายมันได้จูบที่มือของมันแล้วก็เอาไปแตะที่หน้าผากของเทสคล้ายกับว่าเป็นการอำลาเทสเธอก็ไม่รอช้าเธอยิงไอตัวประหลาดแล้วก็รีบเดินออกมาจากที่นั่นทันทีแล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆที่ดูจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าแนะนำให้ไปดูหนังตัวเต็มเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสุดจริงๆค่ะแอดให้คะแนนแปดเต็มสิบเลยค่ะเพราะว่าตัวหนังเนี่ยทั้งลุ้นและก็น่าติดตามมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ